สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวตุ๊กตาค่ะ วันนี้จะทำหมูย่างนี่เพิ่งย่างเสร็จใหม่ๆเลย อยากรู้วิธีการทำเดี๋ยวเราไปทำด้วยกันเลยนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ รับประทานกับข้าวเหนียวข้าวสวยก็ได้นะคะ เป็นเครื่องเคียงของส้มตำก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ไปมาทำกันเลย Hi guys, welcome to Tukata Thai Kitchen. Today I make the pork in the stick. It's popular in Thailand. I think you can find every morning, every street vendor in the Thailand. So this is popular in Thailand. It looks like this. Pork in the stick. Juicy and yummy. You can eat with rice or sticky rice is the best. So I'm going to show you how to make it. Let's get started.
มาดูส่วนผสมและเครื่องปรุงหมูปิ้งกันนะคะ ก็จะมีหมูนะคะ ตามชอบเลยตรงไหนก็แล้วแต่ แล่เป็นชิ้นบางๆ รากผักชีวันนี้ไม่มีนะคะ ก็เลยใช้ก้าน กระเทียม พริกไทย ผงกะหรี่ อันนี้ตามสูตรแม่นะคะ มีกะทิ น้ำปลา ซอสปรุงรส น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ แค่นี้เอง The Intredeints: pork, cilantro root. I not have it, I use the cilantro stem, white pepper, garlic, this yellow powder, coconut milk, fish sauce, Golden Mountain seasoning sauce, oyster sauce, and palm sugar. That's all ingredient. Let's go get started.
กระเทียม รากผักชี มาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำเครื่องน้ำปรุงก่อนนะคะ ก็จะมีกระเทียมที่เราตำมาแล้วนะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชี This is I already blend the garlic, cilantro root and white pepper. So now I'm gonna add the sauce. ต่อไปเราก็ใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บนะคะ It's palm sugar. น้ำตาลปี๊บนะคะ ต่อไปก็จะเป็นซอสปรุงรส Golden Mountain Seasoning น้ำมันหอยนะคะ Oyster sauce and fish sauce น้ำปลา
เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ So we gonna mix everything, mix together. เสร็จแล้วก็ใส่ผงกะหรี่นะคะ yellow powder curry ใส่กะทินะคะ coconut milk. So marinate with the pork. Now it turn yellow. เสร็จแล้วเราจะใส่หมูลงไปคลุกนะคะ We gonna add the pork. I'm gonna use my finger because I already clean my finger. ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ คลุกเลย So marinate with the pork. Set like this in the refrigerator at least 1 hour. For me, I like to set in the refrigerator overnight before I stick. So this one I gonna put in the refrigerator overnight. เสร็จแล้วค่ะ หมักหมูนะคะ เสร็จแล้วก็ถ้าอยากจะรับประทานเร็วก็หมักไว้อย่างน้อยก็ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เอาไปเสียบไม้แล้วก็ย่างได้เลย ส่วนวันนี้ตาจะเอาใส่ตู้เย็นเอาไว้ ประมาณ 1 คืน เดี๋ยวพรุ่งนี้มันเสียบหมู แล้วก็เตรียมย่างได้เลย แค่นี้เองทำง่ายๆนะคะ
วิธีเก็บหมูปิ้งของตานะคะ ตาก็จะเอาใส่ถุงซิปล็อกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แช่ช่องแข็งไปเลยค่ะ เวลาจะรับประทานก็เอาออกมาวางอุณหภูมิห้อง แล้วก็เอาไปปิ้ง รับรองรสชาติเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่เลยใส่เป็นถุง แล้วก็ทำเป็นแบนๆ แผ่ๆเขา แบบนี้เลยนะคะ ถ้าอยู่ต่างประเทศก็เก็บไว้ได้แช่ช่องแข็งไว้ได้นานเลยนะจ๊ะ
เอาละนี่เป็นเตาแบบนี้นะคะ เราเอากระดาษฟอยล์รองไว้นิดนึง เพราะว่ากันไม่ให้หมูไม้ของหมูนะคะ เขาไหม้ แต่ก็เลยเอามาลองระหว่างที่ตรงที่เป็นไม้ อันนี้เอาออกมาจากช่องแช่แข็ง แล้วก็ย่างไปเลยค่ะ อุ้ยไม้นี่หักไม่เป็นไร ลองแบบนี้ ไม้เราจะได้ไม่ไหม้เนาะ พับเข้าไปพับเข้าไป วันนี้ลมแรง ก็ประมาณนี้เนาะ
เดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวเราค่อยมากลับต้องคอยดูนะคะ เพราะหมูเขาสุกเร็วนะ เอาละ หอมจังเลย หมูย่างนะ กินกับข้าวเหนียวนะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ กินกับส้มตำก็ได้ กินกับเปล่าๆกับข้าวเหนียว หรือกินกับข้าวนะ แล้วก็ทำน้ำจิ้มแบบที่ใส่ น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำมะขามเปียก พริกป่น น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ แล้วก็เอาลงไปเคี่ยวนะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ตอนแม่ขายหมูก็ทำน้ำจิ้มแบบเนี้ย ใส่ถุงเล็กๆ คนชอบทาน เนี่ยเนื้อแบบเนี้ย เขาจะด้านๆนะคะ ดูสิ ถ้ามีมันหมูด้วยนะ มันจะชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำหอมมาก เห็นไหมคะ ทำไม่ยากนะคะ หมูย่าง I'm start to grill, so I use the foil. Why I do this? Because I don't want the stick to burn first, because it take a long time, and so I put the foil between the stick. So this one is broken, it's okay. And now it's the grill gonna be just grill the meat, not grill the stick, but it's okay, still better. And you can hold, see, I can use my hand to flip the pork. So we grill until the pork is well done. So it's done. หมูย่าง Eat with rice, eat with sticky rice. Oh my god, it's yummy, yummy, yummy. เสร็จแล้วไปกินกันเลยค่ะ เห็นไหม หมูฉ่ำไม่แห้ง ถึงแม้ว่าเราจะแช่ช่องแข็ง หมูย่างของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวสวยก็อร่อยนะคะ กินแกล้มกับส้มตำอร่อยนะคะ หวังว่าทุกคนคงชอบวิดีโอที่ตาทำกันนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ตาด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ It's well done. It's pork in the stick. It's popular in Thailand. I promise you this is yummy. Eat with rice or sticky rice is super, super, super delicious. I hope you guys like this video and I hope you enjoy your cooking at home. So if you like my cooking, please come back to my channel. I have the Thai recipe come out every week. Thank you for watching. See you next time. Bye bye.